เรามาต่อข้อต่อไปกันครับผมจากปฏิกิริยาเคมีเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยครับเหมือนได้เลยนะครับแต่ว่าอะไรครับทีนี้เราเปลี่ยนแปลงนะครับสารที่ให้มาบ้างนะครับเห็นไหมครับจากปฏิกิริยาครับคาร์บอนครับเกิดปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจนครับนะครับได้เป็น ตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ ดูสมการก่อนเลยนะครับขั้นแรกเนี่ยนะครับขาดไม่ได้นะครับ ดูสมการก่อนถ้าเราผิดขั้นนี้ขั้นต่อไปผิดแน่นอนครับนะครับ เห็นไหมครับ ดุลสมการก่อนเลยครับยังไงดีเอ่ยยังไงดีเติมเลข2ตรงนี้ใช่ไหมครับไม่มี4ตัว4ตัวเรียบร้อยครับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาครับที่ STP ครับนะครับ Standard Temperature and Pressure ครับก็คือสภาวะ อุณหภูมิและความดันมาตรฐานนั่นเองนะครับเห็นไหมครับก็คือเขาจะให้คิดที่สภาวะมาตรฐานนะครับนั่นเองนะครับก็คือเห็นไหมครับถ้าให้แก๊สไฮโดรเจนนะครับเขาให้แก๊สไฮโดรเจนมา 13.44 ลิตรเนี่ยเราต้องแปลงไปเป็นโมลที่ STP เห็นไหมครับเห็นไหมนะครับจะทำปฏิกิริยากับถ่าน C ก็คือตัวเนี้ยกี่กรัม คือทำปฏิกิริยาพอดีกันอะเท่าไหร่ งั้นตัวนี้ไม่ต้องการครับโจทย์ไม่ต้องการอยากรู้ว่าถ้าใช้แก๊สไฮโดรเจน 13.44 ลิตรจะต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์กี่กรัมครับ แค่นั้นโอเคปะดุลสมการเรียบร้อยได้โมลเรียบร้อยคิด สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เป็นโมลครับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เป็นโมลก็คือไฮโดรเจนครับคิดโมล ของแก๊สไฮโดรเจนครับ โอเคไหมครับโอเคไหมคิดโมลนะครับก็คือคิดจากสูตร n เท่ากับ v ส่วน 22.4 ครับเพราะเป็นปริมาตรที่ STP นะครับ v ตัวนี้เอาไปใส่ได้เลยครับเนี่ย v ตัวเนี้ย 13.44 ก็คือ volume นั่นเองครับโอเคไหมครับใส่ได้เลยนะครับก็จะเป็น 13.44 หารด้วย 22.4 ครับเราจะได้โมลเกิดขึ้นนะครับ 13.44 นะครับหารด้วย 22.4 ครับผมเหลือ 0.6 โมลครับมีแก๊สไฮโดรเจน 0.6 โมลครับ ทีนี้เทียบสมการเคมีต่อครับจากปฏิกิริยาครับ จากปฏิกิริยาครับเขียนไหมครับ จากปฏิกิริยาแก๊สไฮโดรเจน นะครับ2โมล เขียนคำว่าเกิดปฏิกิริยาพอดีเพราะโจทย์ใช้คำนี้พอดีกับคาร์บอนครับผงถ่านนั่นเองนะครับคาร์บอนนะครับ กี่โมลครับ1โมลเห็นไหมครับ1โมลแต่จริงๆแล้วเรามี ไฮโดรเจนเท่าไหร่ครับ 0.6 โมลเองเห็นไหมครับ 0.6 โมล งั้นก็จะเกิดยาพอดีกับคาร์บอนเท่าไหร่ครับก็คือ 0.6 คูณ1หาร2 0.6 คูณ1และหาร2นะครับคูณเฉียงขึ้นมาและหารลงมานะครับเห็นไหมครับก็จะเป็น 0.6 คูณ1หาร2นะครับก็คือ 0.3 นั่นเองนะครับเกิดคาร์บอนอยู่ 0.3 โมลครับ เกิดคาร์บอน 0.3 โมลครับเห็นไหมโจทย์ต้องการเป็นอะไรครับ คาร์บอนเป็นกรัม ด้านนี้ละกันนะครับโจทย์ต้องการคาร์บอนเป็นกรัมใช่ไหมก็ไปแปลงอีกใช่ไหมก็คือหามวลของคาร์บอนนั่นเองก็คืออะไรครับ n เท่ากับ g ส่วน mw นั่นเองใช่ไหมครับ ใช่ไหมนะครับแทนค่าไปเลยครับ n คือ 0.3 ครับนี่เราหาเมื่อกี้ G ก็คือมวลของคาร์บอนครับเห็นไหมครับ MW คือ MW ของคาร์บอนครับมวลอะตอมนั่นเองคือ 12 ย้าย 12 ไปคูณได้เลยได้มวลของคาร์บอนแล้วเรียบร้อยครับนะครับ เรียบร้อย 12 คูณ 0.3 ครับ 3.6 กรัมครับได้คำตอบแล้ว ไหมครับง่ายมากนะครับง่ายมากเหมือนข้อเมื่อกี้เลยครับเหมือนได้เลยนะครับใช่ไหมแต่ว่าเขาถามอย่างอื่นก็ให้ในรูปแบบอื่นมาคือเปลี่ยนสูตรเฉยๆวิธีการทำคล้ายๆกันนะครับ